สวัสดีครับ ผมครูชิษณุ หนูแดง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงปัญหาที่มานะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจในการจัดทำประเด็นท้าทาย ตามบันทึกข้อตกลงพัฒนางาน PA ปีงบประมาณ 2565 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาทักษะกีฬา รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา 4 วิชาแฮนด์บอล โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ผ่านสื่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand โดยใช้ WTS Platform ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กับผมนะครับก็เป็นผู้รับผิดชอบในรายวิชานี้ก็คือคุณครูชิษณุหนูแดงนะครับ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทีนี้เราจะมาดูถึงปัญหานะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะพบว่า1เลยนะครับ นักเรียนนะครับเข้าเรียนไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็นักเรียนปฏิบัติทักษะได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดจาก1นะครับโดยธรรมชาติของรายวิชาพละศึกษานะครับ ก็จะเน้นในส่วนของการปฏิบัตินะครับและเมื่อเราต้องมาเรียนในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ก็ทำให้เห็นถึงปัญหาของการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ส่วนมากก็นะครับจะปฏิบัติไม่ได้นะครับ แล้วก็ การปฏิบัติก็ไม่ถูกต้องตามกระบวนการหรือว่าในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าที่ควร ครูผู้สอนก็เลยจะได้ทำนะครับจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนมาทั้งหมด 5 รูปแบบนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับใบงานใบความรู้นะครับ ใบงานใบความรู้นะครับเป็นชิ้นงานที่นักเรียนนะครับได้นำไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม นอกเหนือจากทักษะการปฏิบัติในห้องเรียนนะครับ และครูผู้สอนสามารถนำมาใช้วัดและประเมินความรู้ของนักเรียนได้ รวมถึงการให้คะแนนในทักษะแต่ละทักษะ ต่อมานะครับเป็น WT Moodle นะครับ WTS Moodle ครูจะต้องสร้างแหล่งการเรียนรู้ของ ระบบ Moodle โดยองค์ประกอบมีทั้งหมด 10 องค์ประกอบนะครับ ต่อมาก็จะเป็น WTS Channel นะครับ ครูนะครับได้บันทึกการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับลงใน WTS Channel เพื่อให้นักเรียนนะครับสามารถเข้ามาดูคลิปการสอนและทักษะการปฏิบัติย้อนหลังได้ ต่อมาก็จะเป็น WTS Virtual Classroom นะครับก็จะเป็นห้องเรียนออนไลน์นะครับ ครูก็ต้องจัดทำห้องเรียนออนไลน์ขึ้นนะครับสำหรับการจัดการเรียนรู้และต้องบันทึกการสอนเพื่อนำเอาคลิปวิดีโอในการสอนแต่ละครั้งนะครับไปอัพลงใน WTS Channel ต่อมานะครับก็เป็น WTS Resources นะครับก็คือแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่า แหล่งเรียนรู้อื่นๆนะครับที่นักเรียนสามารถนำไปค้นคว้าหรือว่าสืบค้นข้อมูลได้ก็คือ 1 ก็จะเป็นในรูปแบบของ YouTube นะครับแล้วก็เป็นลิงก์หรือว่าเป็นเว็บไซต์นะครับที่นักเรียนสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้นะครับเกี่ยวกับรายวิชาแฮนด์บอล ส่วนวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลนะครับก็จะเริ่มจากการศึกษาหลักสูตรการศึกษาแกนกลางนะครับวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้นะครับตัวชี้วัด จัดทำคำอธิบายรายวิชาออกแบบหน่วยการเรียนรู้นะครับรวมถึงการจัดทำโครงการสอนและแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา 4 นะครับต่อมาก็จะจัดทำการสอนนะครับและเอกสารประกอบการเรียนการสอนและดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา 4 ตามหน่วยการเรียนรู้ที่ได้ออกแบบไว้ สุดท้ายก็จะนำผลการนิเทศภายในนะครับมาใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นนะครับที่ท้าทายสำหรับรายวิชาพละศึกษานะครับ ก็ หลังจากที่ได้สอนแล้วนะครับก็พบปัญหานะครับเกี่ยวกับการเรียนของนักเรียนนะครับอย่างชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัตินะครับ สำหรับกลุ่มนักเรียนที่นะครับมาเรียนในโรงเรียนก็ นักเรียนก็สามารถปฏิบัติได้เกิน 70% นะครับส่วนนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับในการให้ชิ้นงานแต่ละครั้งนะครับก็ต้องมีคลิปวิดีโอเป็นแบบอย่างนะครับของครูแล้วก็มีแหล่งข้อมูลนะครับเป็นลิงก์นะครับคลิปวิดีโอหรือว่าช่อง Channel หรือ นักยูทูบเบอร์นะครับที่ทำช่อง Channel เกี่ยวกับทักษะกีฬาก็จะ นำมาเสริมให้นักเรียนได้เพิ่มช่องทางในการ ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับทักษะต่างๆนะครับแต่ ผลก็ยังไม่ ดีเท่าที่ควรนะครับไม่เหมือนกับที่กลุ่มนักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนนะครับจะทำให้กลุ่มนักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนนั้นจะมีทักษะการปฏิบัติที่ดีกว่าเนื่องจากครูนะครับเป็นผู้ถ่ายทอดแล้วก็เป็นผู้สาธิตวิธีการปฏิบัติ ได้อย่างถูกต้องและ ในชั้นเรียนครูก็สามารถ control หรือ แก้ไขจุดบกพร่องของนักเรียนในแต่ละทักษะในแต่ อิริยาบถได้ทำให้การเรียนรู้ของกลุ่มของนักเรียนที่เรียนแบบปฏิบัติ แบบออนไซต์จะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากกว่า การจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ